คุณผู้ชมคะเมืองไทยของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากค่ะแต่ละภูมิภาคแต่ละท้องถิ่นก็มีเอกลักษณ์และเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะปลายเดือนนี้ค่ะจะมีงานใหญ่เลยสำหรับคนที่ชอบการท่องเที่ยวงานนี้ห้ามพลาดนะคะเพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะมาส่งต่อความสุขทันทีที่เที่ยวไทยยกทุกมิติท่องเที่ยวไทยไว้ในงานเดียวค่ะซึ่งมีการจัดงานแถลงข่าวไปนะคะเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการแถลงข่าวนะคะการจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสอง งานนี้จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานครค่ะสำหรับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสอง ในปีนี้นะคะ ททท.ยกทัพพลังซอฟต์พาวเวอร์และวัฒนธรรมย่อยหรือ subculture มาเป็นจุดขายสะท้อนเอกลักษณ์ท้องถิ่นและแหล่งท่องเที่ยวของแต่ละภูมิภาคค่ะควบคู่กับการนำเสนอรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ใหม่ๆทั้งเมืองท่องเที่ยวหลักและเมืองรองและสร้างความตระหนักรู้ถึงการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบด้วยนะคะผนวกเทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่เข้ามาเป็นเครื่องมือในการส่งมอบประสบการณ์ท่องเที่ยวเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการเดินทางรับความสุขทันทีที่เที่ยวไทยตลอดทั้งปีภายใต้ความร่วมมือกับพันธมิตรแบบครบวงจร สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะพร้อมกับมีการสานต่อกิจกรรมลดโลกเลอะ Zero Waste to Landfills เป็นปีที่ สอง ด้วยนะคะ โดยปีนี้ค่ะทางทททยังคงให้ความสำคัญกับการจัดงานลดการสร้างขยะและจัดการขยะอย่างถูกวิธีค่ะ โดยมีการจัดจุดคัดแยกขยะทั้งหมด ยี่สิบ จุด แต่ละจุดเนี่ยจะมีป้ายกำกับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะอย่างถูกต้อง และไฮไลท์ของงานคุณผู้ชมค่ะเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสอง ทททเนี่ยจะมีการชวนออกเดินทางรับสุขทันทีที่เที่ยวไทย ผู้ร่วมงานนะคะจะได้สัมผัสกับเอกลักษณ์ของ ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศ ทั้งด้านประเพณี วัฒนธรรม วิถีชีวิต ภูมิปัญญา และแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆค่ะ พร้อมกับมีการนำเสนอความหลากหลายของแลนด์มาร์คผ่าน เก้า โซนหลักด้วยกันคุณผู้ชมน่าสนใจมากๆ
อืม
ไปกันเลยที่ภาพจำลองโซนที่หนึ่งนะคะ โซนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น Amazing Thailand ค่ะ ไฮไลท์ของโซนนี้นะคะ จะพาไปเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวเหนือระดับผ่านเทคโนโลยีใหม่นะคะ ก็คือ แอล อี ดี Box จอภาพขนาดใหญ่ที่มาพร้อมกับมุมมองภาพรอบตัวนะคะ แล้วก็ Amazing Thailand วี อาร์ Dome ค่ะ ที่จะออกผจญภัยท่องเที่ยวเสมือนจริงเลยในสถานท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ร่วมพูดคุยกับนักเขียน ช่างภาพ อินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวในโซน อสท Traveler Bar and Space ด้วยนะคะ
อืมใช้เทคโนโลยีเที่ยวเสมือนจริง
อุ๊ยเก๋มากๆเลยอ่ะไปที่โซนที่สองคุณผู้ชมค่ะเป็นหมู่บ้านภาคตะวันออกนะคะ
นอกเก๋
Colorful บูรพาที่มากับ สี่ แนวคิดหลักค่ะ ยืนหนึ่งเรื่องกินสุดฟินเรื่องเที่ยวเต็มเหนียวเที่ยวสายศรัทธาสายมูนั่นเองนะคะ เรียนรู้เรื่องรักด้วย พร้อมนำเสนอแลนด์มาร์คที่สำคัญแล้วก็ตื่นตาตื่นใจไปกับจอ แอล อี ดี มีการใส่ภาพแหล่งท่องเที่ยวลับๆนะคะเก้าจังหวัดในภาคตะวันออกเออเดี๋ยวนี้มีคนแชร์ร้านลับๆเยอะนะ
อ่าแหล่งท่องเที่ยวลับๆที่แบบ
คุณผู้ชม
เออเนาะน่าสนใจ
ใช่บางทีอ่ะร้านที่ดังอยู่แล้วต้องไปต่อคิวบางทีคนเยอะแต่ร้านลับๆที่มีคนมาช่วยบอกช่วยแชร์บางทีอ่ะอร่อยด้วยแล้วก็ถูกด้วย
อ่า เนาะเก๋ๆน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่อ่ะก็ตามไปกันนะจ๊ะอ่ะไปเที่ยวกันต่อคุณผู้ชมไปที่โซนที่สามกันจ้ะเป็นโซนหมู่บ้านภาคกลางนะคะมาในคอนเซปต์กลางบุรีราชธานีแห่งความสุขความสนุกสนานมีการทำอะไรบ้างคุณผู้ชมเขามีการจำลองตลาดบกตลาดน้ำแล้วก็มีการพายเรือแบบดั้งเดิมด้วยมีการแสดงเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นถิ่นนะคะแล้วก็มีการเลือกชมสินค้าโอท็อปแล้วก็แฟชั่นผ้าพื้นเมืองให้ด้วยนะคะไปกันต่อที่โซนที่สี่ขึ้นเหนือกันเจ้าไปโซนหมู่บ้านภาคเหนือนะคะชวนมาแอ่วเมืองล้านนาด้วยคอนเซปต์ Festival Hashtag เล่าเรื่องป๋าเหวนีปีใหม่เมืองสำเนียงไม่ได้ขออภัยนะคุณผู้ชม <laughs> ปีใหม่เมืองนะผสมผสานความร่วมสมัยนะคะ Northern Thailand Soft Power เขามีการชูงานเทศกาลประเพณีค่ะความเชื่อความศรัทธานะคะแล้วก็พาสัมผัสบรรยากาศงานวัดภาคเหนือ
อ่าปกติเราจะได้ยิน
อุ้ย
festival อันนี้เป็น faith ที่แปลว่าความเชื่อความศรัทธาอะไรอย่างนี้เนาะ
อืมนะคะ
festival
ไปกันต่อที่โซนที่ห้านะคะกับหมู่บ้านภาคใต้ลงใต้กันได้เลยนะจ๊ะกับคอนเซ็ปต์ Southern Village นะคะหมู่บ้านภาคใต้ แฮชแท็กลบใต้บ้านเราเช็คอินแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญก็มีการแสดงแสงสีเสียงทุกชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็ล้ำสมัยเหมือนกันไปกับ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ Visual นะคะ Roy Reality เสนอ Immersive Imperial Tree นะคะเรื่องของมวยอาหารภาคใต้เทศกาลกินเจภูเก็ตอะไรก็หลากหลายไปหมดโดยเฉพาะเรื่องของอาหาร
ค่ะ
ภาคใต้นะอาหารอร่อย
ใช่ร้อยเพนี่ <laughs> อร่อยมากนะคะอ่ะพี่มิ้วมาต่อเลยโซนที่หกค่ะหมู่บ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะลงรักถิ่นอีสานไปกับแนวคิดอีสาน
<laughs>
Festival แฮชแท็กเล่าเรื่องเมืองอีสานค่ะบอกเล่าความเป็นอีสานในบรรยากาศสีสันสดใสนะคะยืนหนึ่งแลนด์มาร์คบั้งไฟตะไลล้านจากบ้านกุดว่าจังหวัดกาฬสินธุ์และจุดถ่ายภาพอีสานซอฟต์พาวเวอร์นะคะโซนที่เจ็ดค่ะพันธมิตรท่องเที่ยวไทยที่รวบรวมดีลสุดพิเศษจากผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั้งแปดหน่วยงานเสนอแพ็กเกจท่องเที่ยวผ่านห้างททท โซนที่แปดนี่คือเวทีกลางนะคะ
ค่ะ
ส่งต่อความสุขผ่านการแสดงดนตรีศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายต่อด้วยการแสดงเชิงศิลปะวัฒนธรรมลิเกคณะสอนรามน้ำเพชรมีดำดงมาด้วยนะคะนี่มีการแสดงจากคุณแอนอรดีค่ะมีการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสุครีบถอนต้นรังการแสดงโนรานะคะมีกิจกรรม
อุ๊ย ค่ะ
Meet and Greet สุดฟินไปกับกลัฟคณาวุฒิ
ว้าว
และต่อธนภพค่ะโอ้โห
ต้องไปแล้วล่ะพวกเราต้องไปแล้ว
ยังมีอีกนะคะโซนที่เก้าค่ะ Sustainable Tourist Goals นะคะชวนนักท่องเที่ยวสัมผัสถึงประสบการณ์การเดินทางท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบโดยร้อยเรียง present ในรูปแบบ Low Carbon Exhibition อย่างน่าสนใจนี่แค่บางส่วนนะคะ
ค่ะ
บางส่วนของแต่ละโซนเท่านั้นและแต่ละโซนต้องบอกเลยว่า จัดเต็มมากๆอยากให้ไปร่วมงานกันจริงๆน่าไปมากจริง
น่าไปมากเลยพี่มิว
นอกจากนี้คุณผู้ชมคะทททยังมีกิจกรรมแจกของรางวัลสองไอเทมตลอดทั้งงานนะคะได้แก่กระเป๋าคำมงคลเติมกำลังใจแบบปังๆด้วยสามคำมงคลค่ะได้แก่คำว่า ร่ำรวย
อืม
เศรษฐี โชคดีค่ะ ออกแบบมา หก ลายอัตลักษณ์ท้องถิ่นของแต่ละภูมิภาคนะคะ แล้วก็มีเสื้อยืดเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสอง ด้วย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดนี้นะคะ กับทางผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันค่ะ
งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยนะคะ งานเทศกาลท่องเที่ยวประจำปีที่ทุกคนรอคอย ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดที่เราจะได้มาโชว์สินค้า การท่องเที่ยวในทุกๆภูมิภาค ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่พิเศษมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีทั้งในเรื่องของ Colorful บุรพาภาคตะวันออกนะคะ มาเหนือหลบใต้เรื่องของหลงรักแผ่นดินถิ่นอีสาน แล้วก็ในส่วนของภาคกลางนะคะ มนต์รักลูกทุ่งที่ภาคกลาง ซึ่งแต่ละภูมิภาคมีการจัดเต็มในเรื่องอะไรบ้างคะ ในเรื่องของการนำเสนอเอาเอาสิ่งที่เป็นจุดแข็งของซอฟต์พาวเวอร์ให้กลายเป็นเสน่ห์ของความเป็นไทย กลายเป็นศรัทธาทางวัฒนธรรม และกระจายไปยังทั้งเมืองหลักและเมืองรอง โดยทั้งเมืองหลักและเมืองรองเนี่ยได้มีการชูจุดขายในเรื่องของการ ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายนะคะก็คือเป็นการขายในส่วนของทุกภูมิภาคแบบ สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็อยากเชิญชวนนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ให้มาเที่ยวงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย เรายกทั้งประเทศไทยมาไว้ในมือคุณ อยากให้ทุกคนนะคะที่อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยไปสู่สายตาคนทั่วโลก ให้มาที่งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยมาถ่ายในทุกๆมุม เรามีมุมถ่ายภาพในทุกๆมุม เรามีอาหารจาก ชุมชนจริงๆที่มาเรามีสินค้าโอท็อปเรามีการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เรามีกิจกรรมทางวัฒนธรรมมาแสดงในทุกๆวัน อยากเชิญชวนทุกๆคนเลยนะคะ ให้มาร่วม สร้างประสบการณ์ แล้วก็มาสร้างเมืองไทยให้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบ สามร้อยหกสิบห้า วัน
โอ้โห ไม่ไปไม่ได้แล้ว น้องชมพู่สนใจไหม
สนใจมากๆ ชมพู่ว่าชอบไปทำงานที่นี่หรือว่าถ้าไม่ได้ไปทำงานก็ชอบไปเดินมากเพราะว่าของกินอร่อย
งั้นเดี๋ยวย้ำกันอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ ททท.ก็คาดว่าจะสร้างรายได้ต่อเนื่องจากการเดินทางท่องเที่ยวถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ห้ามพลาดนะคะ กับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มอะค่ะ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ และอันนี้ขีดเส้นใต้เอาไว้เลย งานนี้เข้าฟรีนะจ๊ะ
มันเลิศตรงนี
นี้
บอกได้เลยว่าเป็นี่การช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจมาก ๆ เลยนะ เพราะบางทีไปเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยเมืองไทยตรงนี้มีร้านนี้
ใช
ตร่งนี้มีท่องเที่ยวนี้อืมนะคะอ่ะไปกันให้ได้
อื ม
เจอกันแน่นอนไม่พลาด
ค่ะ